ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงจุดที่สองของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านศาลาขาวครับ
พูดถึงว่าเอ่อของพี่นี่รู้สึกว่าจะสูงกว่า
อืมต้นต้นโตแล้วก็
ต้นโตกว่าของคนไพบูลย์
ไม่ นี่นี่นี่รอยแรกเริ่มนะ แต่แรกมาจากแค่นี้
นี่ต้นมันจะต้นเดิมจะขนาดนี้ต้นเดิมจะหนา
อ่า
แล้วก็มีการ
อันนี้อันนี้ที่แตกออกมา
ตกแต่งสวนได้สวยงามครับสวยงาม
นี่เราใช้ปุ๋ยอะไร
ก็ปุ๋ยปุ๋ยที่เอามาให้ฮะปุ๋ยเทศบาลที่เอามาให้ครับ
เอา
เทศบาลให้ปุ๋ยด้วย
ให้ปุ๋ย
ยาได้เนี่ยอ่าเออน่าทำไมมันโตไว
ใช้ยาละ
ปุ๋ยปุ๋ยมันมีคุณภาพ จะไม่เอาปุ๋ยที่ไม่มีคุณภาพมา
ท่านท่านท่านนายกมาเห็นพัฒนาการมาเห็นความเจริญเติบโตของโครงการอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
คือผมผมก็อยากให้ทุกชุมชนร่วมกับทางเทศบาลเข้าโครงการนี้ วันนี้ที่มาดูก็คือมาให้กำลังใจพี่สุวิทย์เขา
อืม
นะครับหลายหลายคน คืออย่างน้อยก็ให้เขามีความเชื่อมั่นว่า
ครับ
หลังหลังจากที่มีผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะเราจะหาตลาดให้นะครับโบกมาแล้ว
ครับ
ที่เขาทุ่มเท ทั้งกำลังกายกำลังใจนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ครับ
นะครับ ใช่
มีโครงการอะไรอีกนะครับ
ก็ที่ที่ผมจะทำหลังจากที่มีสภาขึ้นมาเนี่ยผมจะทำสองเรื่องนี้
ครับ ครับ
เรื่องของคุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิต
คือเรื่องของไฟฟ้าประปาเนี่ย เอ่อโอเคแล้วเราเพิ่งผ่าน
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
อ่าเราผ่านสภาไปแล้วไอ้ที่ยังตกสำรวจก็ประมาณอีกไม่กี่จุด
ครับ
ไฟฟ้ากับประปานะ
ครับ
ส่วนเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ที่ผมไปเยี่ยมเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยที่มีที่ที่ที่ไปเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วทั้งหมดมีอยู่สี่ร้อยกว่าราย
ครับ
มีประมาณอีกสองร้อยกว่ารายที่มีปัญหา
ครับ
ไอ้เรื่องนี้ที่เราต้องมานำมาคิดเราต้องมาทำ
ครับ
เราลงมาแก้ปัญหา
ก็มีข้อมูลหมดแล้ว
หมดแล้วมีหมดแล้วก็ลงไปเยี่ยมดูดูเอง
ครับ ครับผมเห็นใน เฟซบุ๊ก เห็นนายกไปเยี่ยมเยียนทุกเช้า
อ่าดูเองเลย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ฟังจาก ลูกน้อง
ครับ
ลงไปดูเอง
ครับ
แล้วพอลงไปดูเสร็จเราก็เห็น ความเดือดร้อน เราก็นำไปให้
ครับ
แก้ปัญหาให้
ครับครับ
ท่านนายกมาเยี่ยมครับมาเยี่ยมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสวนปาล์มครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ดีไหมครับลุง
ดีแต่ว่าเพิ่งตัดไปแต่วันนี้
กี่ตันนะ
เกือบสามตันนะ
สามตันตอนนี้ราคาดีไหมลุง
ดีเลยตายที่
ตายเลย
สามบาท
ของลุงนั้นตอนนั้นที่เข้าโครงการเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
ก็แปดไร่กว่าฮะ
แปดไร่กว่าเออ
แปดไร่เศษตรงนี้แล้วก็ เหลือจากนี้ก็ไปสั่งของไอ้ในในบ้านนี่นี่
อ่า
ในบ้านก็อีก
ตอนเดิมเดิมเดิมไอ้ที่ที่แปลงเนี่ยเดิมปลูกอะไรวะ ก่อนที่ก่อนที่จะปลูก
ไม่มีที่ไม่ได้ปลูก
เปลี่ยนที่ว่างเปล่าเป็นนาอ่า
ทำนา ครับที่ทำนาแล้วก็มาปลูกมาเอาปาล์มลง
เป็นเป็นถือว่าเป็นโครงการหนึ่งของเทศบาลที่ใช้ได้ถูกต้อง
ครับ
ดีไหมครับหลังจากเป็นนาล้างแล้วมาปลูกสวนปาล์มครับ
มันก็พออยู่ได้ครับ
อ่าตรงนี้ของที่ลุงบอกตรงนี้
ไม่ที่ที่ตรงนี้ก็เขา
อ๋อถ้าลุงยังมีที่ว่างๆเนี่ยเหมือนใต้ต้นปาล์มเนี่ยลุงลองทำเป็นร่องปลูกผักก็ได้นะ อย่างน้อยก็ช่วย
โอ้นะน้ำไม่มีเลย
ปลูกผักไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีน้ำเลยนี่ต้องดันน้ำจากนั่นต้องใช้น้ำจากในคลองใหญ่ด้วยดันมาเข้ามานี่
เข้ามาไหมเข้ามาไหม ไม่ถ้าลุงจะจะมีที่ถ้ามันมีตรงไหนที่มันเป็นตาน้ำนะลุงบอกผมเพราะเทศบาลมีแมคโครเรามาขุดได้ เข้าใจไหมขุดเป็น
ครับครับครับขุดเป็นสระ
แอ่งเก็บเก็บน้ำอ่าเป็นสระน้ำ
สระทักเล็กๆแล้วก็
อ่าคือคือผมเห็นอ่าที่ที่ ที่อื่นนะไอ้ตรงกลางร่องปาล์มเนี่ยเขาปลูก
ครับ
ก็ดีกว่าปล่อยปล่อยอย่างนี้
บ้านนี้เปิดนี้
แต่แต่แต่สวนปาล์มของลุงเนี่ย โอเคนะสวยนะเตียนโล่งเลยนะ เตียนโล่ง
โอ้ตลายตลายใหญ่ๆนะตัวนี้
ก็ก็ ทาราใหญ่ใช่ไหม
สองสองสอง
แปดไร่นี่ได้สามสามตัน
ฮะ
โอ้โหก็ประมาณเท่าไหร่ช่วงนี้ก็สามบาท
สามบาท
ก็เก้าพัน ปุ๋ย
สามบาทเท่าไหร่นู้น
ปุ๋ยแพงไหมปุ๋ยแพงไหมปุ๋ย
ก็ปุ๋ยก็ไปที่ร้านนั่นแหละ
เราเอาร้านผม
เขาอุดหนุนมาแล้วเขาอุดหนุน
ขอบคุณมากด้วย
ได้ครับครับ
ปุ๋ยอันนี้โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กับรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับวันนี้เรามาอีกจุดหนึ่งครับเป็นเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษเรามีผู้ร่วมโครงการหลายท่านเลยกันครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับคณะของท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านศรีชัย วีระนรพานิชเจ้าของฉายานายกใช้คำไหนคำนั้นครับที่นี่มีอะไรบ้างครับ
มีพริกมีมะเขือใบกะเพราโหระพาแมงลักคือเราจะเน้นผักจำเป็นในสวนครัวที่ว่า
ครับ พืชผักสวนครัว
ครับเน้นผักจำเป็นเช่น เวลาเราจะทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องไปซื้อร้านค้าครับผมพริกมะเขือแตงผักกาด
พริกกะเพรามะเขือแตงถั่ว
ผักกาดผักกวางตุ้งผักคะน้าครับผมคือ
ช่วยเล่าความเป็นมาของโครงการนี้สั้นๆนิดหนึ่งครับเป็นมาอย่างไงครับ
คือโครงการนี้จริงๆแล้วชาวบ้านไม่มีอาชีพ ที่ว่าประจำเลยก็ทำเวลาว่างเลยได้รับการสนับสนุนจากนายกศรีชัยวีระนารามพาทิตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมพร
ครับ ครับ ครับ
ท่านให้การสนับสนุน สร้างโครงการนี้ขึ้นมาโดยให้การสนับสนุนหลายๆอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยคอก
เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ปุ๋ยเคมีสารเคมี
ครับอุปกรณ์ด้านอื่นๆเช่นสเลน
ก็มีบ้าง ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างครับผมหลายๆอย่างที่ทางเทศบาลได้ให้การสนับสนุนมามีขุยมะพร้าวมี
นี่นี่สเลน ครับ
หน้าดิน
ครับ
หลายๆอย่างครับเลยก็ทางชุมชนก็ผมเองจริงๆแล้วผมมีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบห้าคน
ครับ
ครับนี่คือส่วนหนึ่ง
ทราบว่าพี่ดำพี่ดำพี่ณรงค์เนี่ยเป็นประธานด้วยมีสมาชิกลองแนะนำสมาชิกบ้างครับ
ครับผม สมาชิกคือหลวงนานสาลี่ครับผมนี่คือสมาชิก
หลวงนานหลวงหลวงหลวงนานนี่ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ส่วนหนึ่ง ชำนาญครับ
ชำนาญอ๋อแล้วคุณพี่ผู้หญิงครับ
ชื่อสาลี่
สาลี
สาลีอ้นสุวรรณ
จำไว้ให้แม่น
อ่าโอเคจำได้ครับ อืมเป็นยังไงบ้างครับโครงการนี้
ก็คิดว่าประสบผลสำเร็จสามารถที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้
ครับ
เป็นอย่างมากและที่สำคัญคือชาวบ้านในชุมชนและใกล้เคียงได้บริโภคพืชผักที่ปลอดจากสารพิษจริงๆครับผม
ครับ เอาไปขายที่ไหนกันยังไงครับ
เรื่องการตลาดไม่ต้องห่วงครับที่นี้เพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อตลอดหรือถ้าไม่งั้นครับถ้าไม่งั้นเราก็ขายตามในพื้นที่ร้านค้าในชุมชน
อ๋อมาซื้อถึงนี่เลย ครับ
เรื่องการตลาดไม่มีปัญหามีแต่วัตถุดิบตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องน้ำ
อืม
เลยทำให้ของพวกนี้ผิดพันผิดผลออกมาน้อยทำให้การตลาดเราบางครั้งบางคราวเขาอาจจะผิดหวังคือมาแล้วไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือช่วยเหลือชาวบ้านได้เยอะ
ครับ
ผมมียี่สิบห้าครัวเรือนนี้คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเอ่อเราต่อเดือนเนี่ยเราขายได้เดือนประมาณเท่าไหร่เราเราเคยจดไว้ไหม
ต้องตามคนใกล้
ครับหาพี่สาลี
ก็ถ้าถ้าหลาย ๆ อย่างก็ประมาณสักอ่าสองพัน
ต่อเดือนนะแล้วมีรายจ่ายอื่นก็คงไม่มีนะรายจ่ายอื่นเช่น ไอ้พวกยาข้าวแรงคงไม่มีอยู่แล้ว
อ่าไม่มีไม่ไม่ได้ฉีดยา
อ่าแต่รายจ่ายอื่นเช่นอาจจะ
ก็มีเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเนี่ย
ปุ๋ย อ่า แล้วเราพื้นที่เราจะเราในในในอนาคตข้างหน้าเรามีแนวโน้มว่าจะปลูกเพิ่มขึ้นไหม เพราะพื้นที่ของลุงลุงชำนาญเนี่ยก็เท่าไหร่ไปถึงไหนเนี่ย
ให้พื้นที่นี้จริงๆอาศัยพื้นที่
ไปถึงไหน
ตีนี่อาศัยเขา
ของชาวบ้าน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าแต่
ดีมาก
เป็นขอปลูก
ว่าต้อง
ดีมากขยันขยัน
ครับ
ต้อง
โอเค
ครับ
อาศัยให้ทำ
โอเคดี
ผมก็
ได้
ดี
คิดว่าอนาคตเนี่ยผมจะให้ขยายออกไปอีกเยอะโดยลงรอบนอกให้เป็นข้าวโพดเพื่อเป็นแนว
อ่า อ่า
กันสัตว์วัวอะไรนะใช่ไหม
คงจะได้สักปีละมั้งปีหน้าอีกสักปีพอปาล์มโตก็
พอความโตก็
อืม
ก็ไม่เป็นไรบอกเทศบาล
ก็ต้องย้ายไปที่อื่นนะ ครับ
เขายังไม่ขายลุงจะไปปลูกพื้นที่เขาไหมล่ะตอนนี้มีอยู่ห้าไร่อย่างนี้เราจะติดต่อให้
ครับผม
ครับ
แล้วเพราะว่าผมเคยทำที่ข้างบริษัทโตโยต้าชุมพร
ครับ
มีลุงคนหนึ่งเขาปลูกปาล์ม
อืม
นะครับแต่ข้างล่างเขาไม่มีอะไรเขา
ครับ
ครับครับใช่ครับผม
ก็บอกให้ พี่น้องชุมชนในของจรูราชน่ะชุมชนจรูราชน่ะ
ครับ ใช่
มาปลูกผักในร่อง
เคยเห็นแล้วเคยเห็น
ร่องปาล์มเขา
ครับ มันได้ประโยชน์ร่วมกัน
อ่าอย่างเงี้ยอย่างถ้าเกิดว่าตรงนี้
อยู่สวนเขาได้เปลี่ยนครับ
เออเขาต้องเอ่อเจ้าของที่ดินเขาเอาเอากลับคืนไหมเมื่อไหร่ ต้องการจะปลูกผักสร้างรายได้บอกผมเดี๋ยวผมหาพื้นที่ให้ลุงปลูกสวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านนายกมาเยี่ยมครับ
รับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาอีกจุดหนึ่งของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของเทศบาลเมืองชุมพรครับเรามาพบกับเจ้าของโครงการคือพี่ตุ๊ครับพี่ตุ๊เล่าให้ฟังนิดนึงครับที่มาทำไมมาปลูกผักอะไรหน้าบ้านแบบนี้ครับ
ครั้งแรกเลยนะคะ ชุมชนวังน้ำออกนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนะคะครั้งแรกพาไปดูงานที่วังน้ำเขียวนะคะ
ครับ วังน้ำเขียว
ค่ะประมาณเกือบสิบปีแล้วนะคะแต่พศพศสี่แปดสี่เก้าประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็พอไปดูนะคะเราก็มีความคิดว่าจะทำยังไงเนาะชุมชนเรามันอยู่ในเมืองแล้วไม่มีที่ดินปลูกใช่ไหมคะพอไปเห็นที่วังน้ำเขียวตอนนั้นที่ว่านายกพาไปอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็กลับมาก็ปรึกษากับเพื่อนๆในชุมชนนะคะว่าเราจะทำยังไงดีกับการปลูกผักเพราะว่าเราไปเห็นแล้วเราก็อยากมีอย่างนี้บ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ว่าเพราะว่าถึงตอนแรกนะคะในชุมชนของเราตรงนี้ค่ะจะเป็นดอกไม้เยอะชอบปลูกดอกไม้กัน
อืม ครับครับ
ก็เลยว่าเป็นไปได้ไหมจากเปลี่ยนจากดอกไม้มาเป็นผัก
ครับ
นะคะก็เลยลองดูนะคะครั้งแรกพอเราจะทำนี้เพื่อนๆของบางคนบอกโอ้ยไร้สาระค่ะผักในผักในลูกท่อไม่มีทางได้กินอะไรเงี้ยเลยบอกว่าดอกไม้ทำไมมันอยู่ได้สวยงามใช่ไหมคะทีนี้ถ้ามีผักสวยก็สวยกินก็ได้อีกต่างหาก
ครับ
ก็เลยแล้วก็ก็เลยก็เลยสามคนนะคะมีมีมีพี่นะคะแล้วก็มีคุณสุภวรรณแล้วก็
ครับ
มีคุณสุมนาแล้วก็มีพี่สมบูรณ์ก็เลย
ครับ
ได้ได้ได้ไปซื้อลูกท่อกันมาก่อนกับครั้งแรกคนละห้าลูกค่ะ
อืม
คนละห้าลูกก่อนพอเอามาปลูกเสร็จ
คือลูกท่อเนี่ยก่อนหน้านี้คือไปซื้อเองเลย
ซื้อเองค่ะซื้อเองก่อนค่ะครั้งแรกซื้อเองก่อนแล้วก็พอเอามาปลูกโอ้โหดีค่ะ
ซื้อเองเลย ครับ
สวย
ครับ
ใครเห็นใครชมแถมเราก็มีผักปลอดสารพิษทานด้วยนะคะก็เลยพอข้างหลังก็เลยท่านนายก
อืม
ก็เลยบอกว่าท่านนายกบอกว่าต้องการอะไรบ้างในชุมชน
ครับ
ค่ะก็เลย บอกคุณโสแล้วก็ผอ.ไพศาลนะคะว่าเราต้องการลูกท่อถึงท่านนายกก็ให้งบประมาณมานะคะท่านนายกก็สนับสนุนตอนนั้นก็เยอะค่ะ
ครับ อืม เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยนายกบอกไหมเอ๊ะลูกท่อจะมาปลูกผักมันจะเป็นไปได้เป็นไรบอกป่ะ
ไม่ ไม่ไปดูงานแล้วไง
ไม่ค่ะ ไปดูงาน
อ๋อ
ไปดูงานที่วังน้ำเขียว
มาแล้วค่ะ เพราะว่าท่านนายกก็เห็นนะคะว่าของเรานี่ทำนะคะ
อ๋อ ครับอืม
อ่า
ก็เลยตั้งแต่นั้นนะคะก็เลยของเราก็เลยได้เอาลูกท่อมาปลูกกันตลอดแล้วก็ท่านนายกก็สนับสนุนมีโครงการ
ครับ
ช่วยเหลือตลอดค่ะรวมกับกองสวัสดิการด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถึงบัดนี้นะคะเกือบสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว
ครับอืมเป็นยังไงบ้างนายกให้ทั้งวัสดุอุปกรณ์ให้ทั้งพันธุ์แล้วก็ยังมาเยี่ยมด้วย
ค่ะ จาก ค่ะ ค่ะ
เยี่ยม
ก็ชุมชนเราก็ปลื้มใจค่ะที่มีโอกาสตรงนี้นะคะที่นายกคอยดูแลตลอด
อืม
รวมทั้งกองสวัสดิการด้วยค่ะ ดีใจค่ะจากเมื่อก่อนสามคนนะคะตอนนี้เกือบยี่สิบคนแล้วค่ะในชุมชน
คุณคุณคุณดูดิ เนี่ยดูดิไหมผักสวย
ก็ปลื้มใจค่ะ
ไหมผักสวยแล้วเราเอ่อนะนะนะประธานตู้เคยจดไหมว่าเดือนนึงเราเราปลูกผักลักษณะในลูกท่อเนี่ยเดือนเรามีรายได้เพิ่มเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ไม่ เพราะก็
เราเคยจดไหม
อ่า มันมันอย่างนี้ค่ะท่านนายกมันแล้วแต่แล้วแต่รุ่นนะคะ
อ่า
แล้วแต่บางรุ่นค่ะบางรุ่นก็คือก็จะมีรายได้เยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า
พูดถึงว่าถ้าว่าถ้าเรามาปลูกกันจริงๆก็เลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะอย่างเช่นของ
เขาโคได้เลย
ของของลุงลุงเนี่ยค่ะลุงนี้ลุงนี้ลุงนี้
อ๋อลุงสวัสดีลุง
ลุงนี้ค่ะนี่นี่นี่ปลูกเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะเนี่ยคนนี้ค่ะ
อ๋อ ปลูกปลูกในลูกท่อ
ค่ะในลูกท่อค่ะ
ในลูกท่อเหมือนกันอ๋อ
อ่า
ตอนนี้แกปลูกหมดเลยค่ะในลูกท่อและและ
อ่าเนี่ย
และไอถังไอศพกระสอบปุ๋ยกะลาก็ปลูกได้ค่ะ
อ๋อในกะลามะพร้าวอ๋อ
อ่า
ได้ทุกอย่างค่ะ
เนี่ยมันปลอดสารพิษให้ดมได้นะ
ได้
ดมได้
ทานก็ได้ค่ะไม่ต้องดมทานหยิบทานก็ได้ค่ะ
เอาละ
ปลอดจริงๆค่ะ
เมื่อก่อนผมซื้อที่นี่ทาน
ก็ก็ก็ถูกแล้ว
แล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยนะคะ
อ่า
เมื่อก่อนผมทานผักผมก็มาซื้อประตูเนี่ย
สุขภาพแข็งแรง
ก็แล้ว
แทนที่ว่าเราจะนั่งดูโทรทัศน์
ประตูแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ผักเนี่ยประตูไปส่งเขาหรือเขามารับเอง
อ๋อเขามารับเองค่ะของเราไม่พอขายค่ะเพราะว่า
ไม่พอขายอ่า
บางครั้งนะเขาเขาผ่านผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะซื้อค่ะแล้วก็จะมีจะมีจะมีเมียของลุงเนี่ยค่ะออกขายประจำ
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็จะมีขายอยู่ตรงหัวถนนนะคะทุกเช้า
อ่า อ่าอ่า ทีนี้ทีนี้เอ่อคือหมายความว่าเขาจะเป็นลูกค้าจะมาซื้อเราถึงบ้าน
ซื้อถึงบ้านค่ะ
อ่า
ตัวเล็ก
ค่ะ
ถือให้หน่อย
อ่า
ผ่านไปผ่านมาบางทีบางทีเราเรา
ถือไว้ถือไว้ถือไว้เออถือแล้วหน้าตาดีเลย
เขาเห็นอย่างนี้เขาก็แวะเข้ามาแวะเข้ามาขอซื้อ
อ่า แล้วแล้วผักเราเนี่ยเราขาย แพงกว่าท้องตลาดไหม
ไม่แพงอะค่ะ
อ่าไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
ถูกถูกกว่าท้องตลาดไหม
ถูกกว่าท้องตลาดอีกเพราะบางทีก็สงสารเขาอะค่ะ
อ่าไหม ถูกกว่าท้องตลาดอีก
ถูกกว่าค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ปลอดสารพิษแล้วยังถูกกว่าท้องตลาดอีก
บางทีก็ให้คือให้ให้ก็ช่วยช่วยกันคือแบบว่าเอ่อแถมบ้างกันส่วนมากขายแล้วก็แถม
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้เนาะเยอะค่ะ
ไม่เป็นอ๋อ นี่ก็ปลูกครับก็ปลูก
ตรงนี้ตรงนี้ปลูก ก็ตรงนี้พร้อมจะตัดได้แล้ว
อ่า
ค่ะ
อันนี้อันนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ประตู
พร้อมจะตัด ตอนนี้ก็โลนึงก็เราก็ส่วนมากเราจะขายเป็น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 มัดมัดนะคะท่านนายกยี่สิบ
อ่า
สิบบาทยี่สิบบาท
ก็ไม่แพงนะ
ค่ะ
กำหนึ่ง
ตรงนี้เจ้าของพาสามีไปหาหมอ
อันนี้อันนี้คือผักผักคะน้าใช่ไหม
อันนี้ผักกวางตุ้งค่ะ
ผักกระตุ้งร้านหน้า
ผักกวางตุ้งอันนี้คะน้า
ร้านหน้าอ่า
และนี่ผักไอ้
ผมบอกผมขาวผมขาว
ผักขมขาวค่ะ ผักขมขาว
อันนี้ผักกระน้ำมันหอย
หอยอร่อยค่ะ
ผัดน้ำมัน
อ่า
ค่ะผักขมขาวขึ้น
ผัดน้ำมัน
เออ
ง่ายค่ะอันนี้ขึ้นง่าย
อ่าผัดน้ำมัน
ขึ้นง่ายกับผักขมเขียว
อ่า
ค่ะ อันนี้มะละกอสามีปลูกไว้
ก็โอเคหมด เห็นไหม
ครับ
นี่คือโครงการหนึ่งที่เทศบาลเนี่ย
ครับ
ส่งเสริมให้พี่น้องชุมชนทั้งหมดสี่สิบสามชุมชนแหละ
ครับ
ให้มีรายได้เพิ่ม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
โครงการเหล่านี้นะฮะทางเทศบาลจะทำต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนจนครอบคลุมไปหมดคือหมายความว่า พยายามจะให้ ปริมาณผักที่มาเข้ามาขายในบอลซึ่งไม่รู้เป็นผักมาจากแหล่งไหนแล้วแต่เนี่ย พยายามให้ทางนู้นลดน้อยลงทางเราเพิ่มขึ้น
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีครับวันนี้เราไปกันหลายที่เลยครับเราเคลื่อนออกมานอกสถานที่บ้างหลังจากที่เราไปพูดคุยกันใน indoor ในห้องเล็กๆในหลายๆสถานที่แล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีได้ใน Facebook ก็ได้ใน YouTube ก็ได้นะครับมีข้อมูลดีๆอยากให้ทีมงานของเราไปถ่ายทำแบบนี้บ้างนะครับฝากไว้ใน inbox ของ Facebook ท่านนายกก็ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็พาไปตรวจเยี่ยมหลายๆพื้นที่เลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับประธานตู้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับจะเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ